I know it's hard, I feel it too. So don't bother faking. It doesn't matter what troubles you. I will help you take it. Here from the rain, I shelter you till the storm is ended. Fired as arrows, words untrue. But I defend it pitiful. You're so beautiful, and the light on fall on me, fall on me.
สวัสดีค่ะ มี review กันอีกแล้วนะคะ เป็นตัว skincare เพื่อความกระจ่างใสนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่นนะ ซึ่งแบรนด์ HAKUBI เนี่ยบุ้งรู้จักมาได้สักพักแล้วนะเขาส่งตัวนี้มาให้ก่อนเลยนะคะ เป็นตัว HAKUBI C นะคะ เป็น vitaminc บุ้งก็ทานได้ประมาณ 1 ขวดแล้วนะคะ เป็นตัวนี้เป็นแบบเม็ดนะคะ เป็น vitaminc มี 60 เม็ดใน 1 ขวดนะคะ ตัวนี้เขาจะต่างจาก vitaminc จากแบรนด์อื่นๆทั่วไปก็คือเขาจะมีส่วนผสมอื่นๆเนี่ยเข้ามาช่วยด้วยนะคะ อย่างตัว L-cysteine แคลเซียม แล้วก็จะมีตัว vitaminc วิตามิน B6 อะไรพวกนี้นะคะ เข้ามาช่วยในการดูดซึม ทานแล้วเนี่ยก็จะมีตัวช่วยหลายๆอย่าง ไม่ใช่แค่ vitaminc ตัวเดียวนะคะ อันนี้เขาบอกว่าให้ทานประมาณ 3 เดือนขึ้นไปนะคะ ถึงว่าจะเห็นผลเนาะ ตอนนี้บุ้งทานได้ 1 ขวดแล้วว่ายังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะคะ ส่วนตัวหลักที่จะมาพูดถึงหรือว่ามาคุยกันในวันนี้นะคะ จะเป็นตัวนี้ เป็นหลอดยาวๆพกง่ายแบบนี้นะคะ คือชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วแหละว่าเป็นตัว White C GEL นะคะ ก็คือมันก็เหมือนกับ vitaminc ในรูปแบบของเจลนะคะ เอาไว้สำหรับใช้ทาใบหน้านะคะ เพื่อความกระจ่างใสหรือว่าความขาวขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้เด่นกว่าผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของ vitaminc ยังไง ก็คือเขาบอกว่ามันคืออนุพันธ์ vitaminc นะคะ ถามว่าอนุพันธ์ vitaminc เนี่ยมันดีกับ vitaminc ยังไงนะคะ คือเขาจะมีโครงสร้างที่คงตัว แล้วก็เป็นเรียกว่าทนต่อการเสื่อมสภาพได้ดีกว่านะคะ และที่สำคัญนะคะ อนุพันธ์ vitaminc เนี่ยเขาจะซึมเร็วกว่า vitaminc ธรรมดาทั่วไป 6 เท่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะซึมลงไปในใต้ชั้นผิวลึกกว่า vitaminc ทั่วไปนะคะ ส่วน HAKUBI WHITE C GEL นะคะเขาจะมีอนุพันธ์ vitaminc ประมาณ 6% นะคะ ไม่มากไม่น้อยเกินไปเวลาใช้เนี่ยก็จะไม่ทำให้ผิวหน้าลอกแห้งอะไรเหมือนกับผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของ vitaminc เยอะๆอะไรอย่างนั้นนะคะ แล้วเขาก็จะมีส่วนผสมเด่นๆอีก 2 ตัวหลักเลย ก็คือเป็นตัวสารสกัดจากกรีเซอไรซา ตัวนี้ชื่อแปลกมากมันเป็น whitening effect นะคะ คือลดอาการระคายเคืองจากการที่เราไปโดนแสงแดด เวลาหน้าไปโดนแดดเนี่ยมันจะแดงๆ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดได้ แล้วก็อีกส่วนผสมหนึ่งเลยก็คือตัว hyaluronate นะคะ เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะ ตัวนี้ก็จะมีด้วยนะคะ ก็หลักๆก็เด่นในเรื่องของอนุพันธ์ vitaminc นะคะ ที่จะทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใส เขาจะไปช่วยลดเม็ดสีเมลานินนะคะ ที่อยู่ใต้ชั้นผิวเราเนี่ยให้ดูจางลง ก็เดี๋ยวมาดูให้ดูถึงเนื้อเจลกันนะคะ ตัวแพ็กเกจเขาเนี่ยจะเป็นหลอดยาวๆประมาณนี้มีอยู่ 20 กรัมนะคะหลอดนี้แพ็กเกจที่ออกมาในรูปของแบบหลอดบีบอย่างนี้นะคะฝาของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ double locking นะคะเหมือนกับว่าเขาปิดอย่างหนาแน่นนะคะเพื่อที่จะไม่ให้อนุพันธ์ vitaminc เนี่ยระเหยออกมายังคงความสดของอนุพันธ์ vitaminc อยู่นะคะก็คือในตัวของคือมันไม่ไหลลงมาแบบนี้เลยนะคะก็ลักษณะของเนื้อเจลก็จะประมาณเห็นไหมว่าเวลาบีบออกมาเนี่ยมันจะไม่เลอะออกมานะคะเพราะว่าตัวฝาเนี่ยเขาค่อนข้าง โอเคเนาะเขาก็จะไม่เหลว หรือว่าไม่ใสจนเกินไปนะคะ แต่ก็ไม่เหนียวจนเกินไป ที่สำคัญซึมไวมากจะบอกให้ นี่นะคะบุ้งได้ลองมาประมาณ2สัปดาห์หรือว่า2อาทิตย์แล้วนะคะก็ตามที่แบรนด์เขาเคลมไว้แหละเขาบอกว่าประมาณ2 ถึง 3 สัปดาห์เนี่ยก็จะ เริ่มเห็นผลแล้วนะคะก็คือใช้ต่อเนื่องกันนะตัวนี้วิธีการใช้ของเขาเนี่ย จะใช้หลังที่เราล้างหน้าหรือว่าก่อนจะแต่งหน้าก็ได้แต่บุ้งว่าน่าจะใช้หลังล้างหน้าก็คือเช็ดโทนเนอร์อะไรเสร็จอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็บีบลงมาประมาณ1หยด ประมาณเม็ดถั่วแดงนะคะแล้วก็แต้ม5จุด ค่อยๆทา ไปทีละนิดค่อยๆเกลี่ย แป๊บเดียวก็ซึมแล้วนะคะอย่างที่บุ้ง ใช้ให้ดูตอนต้นวิดีโอนะคะ ผลที่ได้หรือว่าสิ่งที่ชอบหลังจากใช้ตัวเจ้า HAKUBI White C GEL ตัวนี้นะคะก็คืออย่างแรกเนี่ยชอบที่เขาเป็นเนื้อเจลใสๆแล้วก็กลิ่นเนี่ยแทบจะไม่มีเลยกลิ่นคล้ายๆกับน้ำเชื่อมจริงๆแต่มันไม่ใช่ว่ามันเป็นน้ำเชื่อมหวานอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยซึมไวมากทาไปเกลี่ยๆไปแป๊บเดียวเนี่ยก็ซึมแล้วมันไม่เหนียวแบบติดหน้าจนน่ารำคาญนะคะทำให้เวลาลง skincare ต่อไปเนี่ยมันก็จะดูไม่เหนอะหนะมันก็จะโอเคมากขึ้นนะคะส่วนผลที่ได้เหรอก็คือบุ้งคิดว่าผิวบุ้งอะไม่ได้เป็นคนขาวใช่ไหมคะเวลาใช้ผลิตภัณฑ์อะไรแล้วเนี่ยจะไม่เคยบอกเลยว่าผิวขาวขึ้นอะไรขนาดนั้นนะคะเวลา review เนาะก็คือมันจะได้ออกไปทางในแนวใสๆมากกว่านะคะผิวจะดูอิ่มขึ้นแล้วก็ใสขึ้นที่สำคัญไม่แพ้ก็อย่างที่บอกนะว่ามันจะใสขึ้นมากกว่านะคะจะช่วยในเรื่องของความเนียนมากขึ้นนะคะยังไงก็ลองดูนะคะ ก็ส่วนตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,190 บาทนะคะหาซื้อได้ที่แน่ๆเลยเนี่ยเขาขายอยู่ที่ร้าน Tsuruha นะคะแต่ว่าเขาจะมาวางขายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปส่วนใครอยากจะทราบพิกัดจริงๆเนี่ยก็เข้าไปสอบถามเขาได้เลยนะคะโดยตรงเลยใน Facebook ของ HAKUBI เขานะเดี๋ยวบุ้งจะใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะคะสวัสดีไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ